สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาคำนวณสูตร หลักหน่วยบนตัวเดียวให้สมาชิกได้รับชมกัน เป็นสูตรที่2ในคลิปนี้ นะครับเลข เด่นหน่วยบนตัวเดียวอันนี้สูตรที่2นะครับ เดี๋ยวไปเทียบชน กับสูตรหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัว สูตรนี้ผมลงในช่องใหญ่ของผมนะครับ ผมลงใน ไม่ใช่แยกแบบนี้นะ ผมลงในคู่ชุด 10 หน่วยบนนะหลัก10มันหลุดแต่หลักล่างมันเข้าผมก็เลยนำหลักล่าง จากช่องใหญ่ของผมมานะครับ ทำลงให้สมาชิกได้รับชมกันในช่องแอดทรนักคำนวณนะอันนี้ก็จะเป็นสูตรเก่านั่นเองนะครับ ก็เทียบชนกัน ผมเทียบชนให้กัน2สูตรหลักหน่วยบนทั้ง2สูตรเลยหลักหน่วยบนสูตรนี้สูตรที่1นี้2ตัวมา1ตัว หลักหน่วยบนสูตรที่2นะตัวเดียวนะครับ ก็ชนกันทุกงวดงวดนี้จะมาหรือเปล่าก็ฝากสมาชิกนะ <coughs> ถ้าชอบสูตรก็เตรียมแคปสูตรไว้ถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ สูตรก็ว่ากันไปตามสูตรถูกผิดนะครับ <coughs> โทษทีนะสมาชิกนะ คลิปนี้ นะครับเสียงของผมนะฮะ ไม่ 100% สมาชิกนะแต่ผมทานยาแล้วแหละนะ ไปถอนหญ้ากลางแดดนะ ถอนหญ้ากลางแดด นะครับ พอสักครู่หนึ่งแดดเปรี้ยงๆอยู่นะ ก็ฝนตกลงมานะโดนทั้งแดดทั้งฝนก็โอ้โหวันนี้ นะตัวร้อนจีเลยนะ ก็อยากมาลงให้สมาชิกนะครับสมาชิกนะ <laughs> จะทำยังไงได้นะถ้าเสียงไม่ค่อยดีหายใจฟุดฟัดฟุดฟัดยังไงก็กลับขอโทษขออภัยนะครับอ่ะ มาเข้าเรื่องกัน มาฟังคำเตือนกันก่อนครับคำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนัน นะครับหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ครับ มาดูสูตรที่1นะหลักหน่วยบนนะ2ตัวมา1ตัว เป็นสูตรหลักหน่วยบนอันนี้จะเป็นคู่คี่นะครับ เป็นสูตรหลักหน่วยบนคู่คี่นะครับ สูตรที่1ในคลิปนี้ ครับ <laughs> กว่าที่ได้เงินคนนี่ก็คิดยัง กว่าที่ได้เงิน โฆษณาใน YouTube นี่ก็ยังลำบากลำบนเนาะ <laughs> เรางวดแรกสูตรได้2กับ4เลขคู่ครับ2 7 2นะ2นะครับ มาที่หลักหน่วยบนมาที่หลักหน่วยบนถูกงวดที่1เมื่อ2สูตรได้ละคู่อีกนะได้2 4ผลออก8 7 2 2มาที่หลักหน่วยบน นะครับ ถูกงวดที่2นะครับ มาต่อกันงวดที่3ครับงวดที่3สูตรได้5กับ7ผลออก6 5ครับ5นะครับมาที่ หลักหน่วยบนครับมาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่3ครับ ย้อนดู6งวดนะครับ งวดที่3ได้เลขคี่งวดที่4นี้ได้เลขคู่อีกนะได้0กับ2หลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้ผลออก530นะครับผลออก530ชอบมาแถวแรกนะสมาชิกนะดูดีๆฮะ มาแถวแรกอ่ะ0ครับ ที่หลักหน่วยบน ถูกงวดที่4งวดที่5นะสูตรได้3กับ5ผลออก4 5 3ครับ งวดนี้ เลข3มาที่หลักหน่วยบนมาที่ สูตรแรกจริงๆเลยนะครับ3แถม10ด้วยนะฮะถูกงวดที่ผ่านมาสูตรได้0กับ2ผลออก7 8 2งวดที่ผ่านมาทำมานะครับแถวที่2มาแถวที่2ครับ หลักหน่วยบนครับหลักหน่วยบน มือสั่นไปหมดเขียนหนังสือก็ไม่ตรงแล้วสมาชิกเอ้ย <laughs> ดู มาต่อกันวันนี้สูตรได้เลขตัวไหนไปดูกันนะนี่วิธีทำใครชอบหลักหน่วยแบบ2ตัวมา1ตัว แคปสูตรไว้ได้เลยนะครับ <coughs> เอาวิธีทำนะนำหลักหมื่น1ครั้งนับบวก10บน1ครั้ง นับบวกหน่วย ล่าง1ครั้งนะบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้ง บวก100 3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข4คงที่นะครับ เอาบวกกันดู7บวก8ลงท้ายเลข5นะครับ5บวก7 5บวก7ลงท้ายเลข2 2บวก3ลงท้ายเลข5 5บวก7ลงท้ายด้วยเลข2 2บวก4คงที่นะ2บวก4คงที่ลงท้ายเลข6 6บวกเพิ่มเป็น2 8งวดนี้ได้เลขคู่นะสมาชิก ได้เลขคู่อีกจะมาหรือเปล่า6กับ8นะฮะก็ฝากสมาชิกถ้าสมาชิกคิดว่าไม่ชอบ6กับ8นะครับคิดว่ามันดับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือคิดว่ามันไม่มาอะไรประมาณนี้ นะครับก็มองผ่านได้เลยนะสมาชิกนะสูตรบวกลบคูณหารได้ตามนี้นะครับแคปสูตรไว้ใครที่ชอบครับ เติมฮะ6กับ8เด้อสมาชิกเด้องวดนี้นะได้เลขคู่อีกงวดที่ผ่านมาได้เลขคู่ งวดนี้ก็ได้เลขคู่อีกจะมาไม่เลขคู่6กับ8ฝากสมาชิกพิจารณาดูกันแล้วกันครับ งวดประจำวันที่ 1/9/66 รอลุ้นกันนะสมาชิกนะรอลุ้นกัน เดี๋ยวมาเทียบนะหลักหน่วยบนตัวเดียวนะสูตรที่2ในคลิปนี้นะสูตรแรกหน่วยบน2ตัวสูตรที่2นี้หน่วยบนตัวเดียวนะครับ งวดที่1ฮะ ผมย้อนให้ดู6งวดเหมือนกันงวดที่1ได้เลข2ผลออก272ครับ ถูกครับ สำหรับสูตรนี้ลืมบอกนะสูตรหน่วยบนตัวเดียวนี้นะครับผมลงให้งวดแรกนะสำหรับสูตรนี้แล้วก็สูตรนี้นะครับผมอธิบายไปแล้วนะลงในช่องใหญ่ นะสำหรับสูตรนี้ครับ งวดที่2สูตรได้เลข2ครับผลออก8.2นะ2ก็มาที่ ครับ หลัก หน่วยบนครับ เอามาต่อกันงวดที่3งวดที่3หลักหน่วยบนตัวเดียวได้เลข5ผลออก605ครับ5มาที่หลักหน่วยบนครับมาที่หลักหน่วยบน งวดที่3ครับ งวดที่4 5 0ได้เลข0ผลออก530ครับ งวดที่5ครับงวดที่5สูตรได้เลข3ตัวเดียว สูตรได้เลข3ตัวเดียวผลออก450อ้าวใช่เปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวทำไมไม่ตกเลข3อ่ะเดี๋ยวดูก่อนสมาชิก เอ้า โอ้ ครับ โทษทีนี่มันเป็นเลข3โอ้ยเนาะ เมื่อยไปเมื่อเลย ลงหน้าลงหลังมือนี่ ขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้อ ครับนะ ครับ คืองวดนี้มันที่มา350เนาะนี่เนาะ เขียนผิดเขียนถือเคย มาที่เลข3มาที่หลักหน่วยบน ครับ ถูกเอางวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข2ตัวเดียวผลออก782 2ครับ ก็มาที่นะครับหลักหน่วยบนครับ ถูกครับอ้าวงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูครับ เนี่ยวิธีทำนะแคปสูตรไว้เลยใครที่ชื่นชอบวิธีทำนำหลักแสนบวกกัน2ครั้งบวก10ล่าง1ครั้งบวก103ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวก103ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข8คงที่เอาบวกกันดู44ลงท้ายด้วยเลข8 86ลงท้ายเลข4 47 <coughs> ลงท้ายเลข1 1บวก7ท้ายเลข8 8บวก8คงที่ ลงท้ายเลข6กล้าผิดอีกแล้ว ได้6ฮะใครชอบเลข6ก็ จัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่านคิดว่าดับนะครับก็มองผ่านได้เลยนะครับ ตามนี้ฮะ ได้เลข6เด้อสมาชิกเด้อสูตรนี้หน่วยบนตัวเดียวใครชอบตัวเดียวแบบเสียวๆก็จัดไปสูตรนี้ผมบอกให้เป็นงวดแรกนะครับงวดประจำวันที่ ครับ9/66รอลุ้นกันก็แล้วกันนะ ทีนี้ผมมาเทียบชนให้2สูตรหลักหน่วยบนเทียบชนแบบนี้เลย สมาชิกนะใครที่ชื่นชอบ หลักหน่วยบน แบบเน้นๆงวดนี้ชนกันที่เลข6เด้อ ชนกันที่เลข6เป็นรองก็คือเลข8นะครับเนี่ยชนกัน2สูตรทุกงวดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามขอบคุณครับ